คุณคิดว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเติบโตขึ้นเป็นหมอในคลินิกความงาม จะต้องเป็นยังไง จะต้องสวย จะต้องโดดเด่น จะต้องเป็นที่สนใจของคนอื่น หรือจะต้องเป็นเด็กที่ได้รับอภิสิทธิ์ ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่อยู่ตลอด คุณหมอไม่เคยได้ในสิ่งเหล่านั้น
เธอรับบทเป็นต้นไม้นะ ได้เล่นไปเหอะ บทอื่นมีคนเล่นไปหมดแล้ว
คุณหมอเป็นเด็กที่รังเกียจความไม่ยุติธรรม ความไม่ซื่อตรง ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเห็นและพบเจอมาตลอด
แบบนี้มันไม่โอเค
เพื่อนเดียวที่มีก็คือดอกไม้ ต้นไม้ และธรรมชาติ เพราะเป็นสิ่งบริสุทธิ์ ไร้การปรุงแต่ง ไร้การแบ่งแยก มีแต่การเกื้อกูลกันและกัน ทุกอย่างได้เปลี่ยนไป หลังจากที่คุณหมอได้รู้จักกับศิลปะและคณิตศาสตร์ ที่ทำให้คุณหมอได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เด็กคนนั้นกลายเป็นนักออกแบบความสวยงามของแต่ละบุคคล เป็นประตูสู่โอกาส สู่มหาวิทยาลัยแพทย์ชั้นนำและคลินิกความงามที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ แต่นั่นก็ไม่ได้ทิ้งปมที่อยู่ติดตัวคุณหมอมาตั้งแต่เด็ก คุณหมอยังคงดูไม่ได้แตกต่างจากเดิม เพียงแต่ได้เรียนรู้ที่จะมองข้ามตรงนั้น และมุ่งไปที่ความเป็นเลิศในการออกแบบความสวยงามของแต่ละบุคคล ที่เป็นการผสมผสานกันของศิลปะและวิทยาศาสตร์ คนไข้กว่าแสนเคสใน 25 ปีที่ผ่านมา คือบทพิสูจน์ในตัวของมันเองว่า ความหลงใหลในศาสตร์และศิลป์ของความงาม กับความยุติธรรมซื่อตรงทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่พิเศษระหว่างหมอกับคนไข้ และนี่ก็คือที่มาของ The Imperfect Aesthetic Doctor หรือหมอที่ไม่สวยไม่สมบูรณ์แบบ แต่ทำให้คนไข้สวยงามและพอดีที่สุดในแบบเฉพาะของแต่ละบุคคล
DermaPrideClinics ขอบคุณค่ะ คิดถึงความสวยอุ่นใจ และให้บริการด้วยความซื่อตรง คิดถึง DermaPrideClinics นะคะ
คนไข้เยอะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักเลยค่ะคุณหมอ
สั่งพิซซ่าเลยเดี๋ยวหมอเลี้ยงเองไหนขอดู OPD หน่อยสิ
คุณฟิวเจอร์ คนไข้ขาประจำเราจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ
เอฟิวเจอร์เพิ่งฉีดริ้วรอยไปนี่นา หมอคิดว่าหน้าคุณฟิวเจอร์ลงตัวกำลังพอดีแล้วนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟิวเจอร์ค่ะ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง และก็เป็นคนไข้ของคุณหมอมา4 ปีแล้วค่ะ เรื่องราวของฟิวเจอร์ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจหรอกค่ะ เมื่อ 4 ปีที่แล้ว แฟนที่คบกันมาตั้ง 7 ปีในตอนนั้น ทิ้งไปค่ะ เขาก็มีผู้หญิงใหม่ที่เด็กกว่า สวยกว่าฟิลเขาไม่ได้บอกฟิลหรอกนะว่าทำไม ก็คงเป็นเพราะร่างกายและใบหน้าที่มันแก่ขึ้น เสื่อมขึ้น ไม่เหมือนแต่ก่อนละมั้งคะ พอเราตั้งหลักได้ ก็เลยคิดว่าจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ก็มาหาคุณหมอหญิง มาทำสวยบ้าง มาปรึกษา มาร้องไห้กับคุณหมอบ้าง แต่ว่าฟิลว่าอย่างหลังน่าจะเยอะกว่าแน่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ้าวฟิวเจอร์วันนี้มาทำอะไรคะ เดือนที่แล้วเพิ่งจะฉีดริ้วรอยไปเอง
คุณหมอค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณหมอเรื่องอะไรคะใจเย็นๆค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่ทำให้ฟิวเจอร์สวยขึ้น ทำให้ฟิวเจอร์มีสติ แล้วก็ทำให้ชีวิตฟิวเจอร์เดินต่อไปได้ ฟิลเอาของฝากจากเยอรมันมาฝากคุณหมอด้วยนะคะ
ฮันแน่ไปกันหนุ่มเยอรมันคนนั้นมาแน่ๆเลย หมอจะบอกว่าหมอเชียร์คนนี้นะ เพราะว่าคนนี้เขารักแล้วก็ซื่อสัตย์กับฟิลความซื่อสัตย์นี่แหละจะทำให้ฟิลไม่ต้องเสียใจอีก
คุณหมอจำวันแรกที่เจอฟิวเจอร์ได้ไหมคะ
จำได้สิฟิล
คุณหมอคะ หนูอยากฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ พอดีเพิ่งซื้อโปรมานะคะ
ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะฉีดหมอขออธิบายก่อนนะคะ เพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นหัตถการที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ แล้วก็ต้องมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของ anatomy ด้วยนะคะ เวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์นะคะ มันจะมีความเสี่ยงนะคะที่ตัวฟิลเลอร์เนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุดตันเส้นเลือดได้นะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ เส้นเลือดเนี่ยจะอยู่ทั่วหน้าเราเลยนะคะ แม้กระทั่งบริเวณใต้ตา ซึ่งเหล่านี้เป็นความเสี่ยงนะคะ แต่ความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยจะลดได้จากประสบการณ์ของแพทย์แล้วก็แพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญนะคะ
โห นี่หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย ปกติก็ฉีดมาตลอด
แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ หมอทำงานตรงนี้มา 20 ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีคนไข้เป็นแสนแสนเคสเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เวลาฉีดต้องเลือกดูฟิลเลอร์ที่เป็นยาแท้ด้วยนะคะ ปกติใบหน้าของเรานะคะ Golden Ratio เนี่ย เราจะต้องแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ จะเห็นได้ว่าใบหน้าของฟิวเจอร์นะคะ มีสัดส่วนที่เท่ากันอยู่แล้ว Golden Ratio ฝั่งแนวตั้งนะคะ ก็ดูเป็นปกตินะคะ ส่วนในฝั่งของแนวนอนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าของฟิวเจอร์ลืมตานะคะ โอเค ก็ได้สัดส่วนเดียวกันนะคะ แต่ว่าส่วนที่บกพร่องนะคะ น่าจะเป็นบริเวณใต้ตา แล้วก็ส่วนของ mid face นะคะ ที่มีส่วนหายไปนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ กับบริเวณใต้ตาเนาะ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะแก้ไขให้นะคะ บริเวณใต้ตาและร่อง midface นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัว Restylane นะคะสำหรับใต้ตานะคะ ของแท้นะคะอย.ไทยนะคะ จะต้องมีเอกสารกำกับยานะคะ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีเลขที่อย.นะคะ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่เราใช้ฉีดนะคะ
โห สวยมากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะแบบเติมเต็มได้ขนาดนี้เนี่ยใต้ตา แหมคุณหมอนี่จำแม่นจริงๆค่ะ แต่ฟิวเจอร์ไม่ได้หมายถึงตรงนั้น ฟิวเจอร์หมายถึงหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเหรอ มัน4 ปีแล้วฟิลหมอจำไม่ได้หรอก
หลังจากที่คุณหมอฉีดให้ฟิวเจอร์เสร็จน่ะ ฟิวเจอร์ก็เดินออกมาคุยกับคุณหมอไงล่ะคะ
หมอดีใจนะฟิวเจอร์สวยแล้วก็ดูเด็กขึ้นเยอะเลย แต่หมออยากให้ฟิวเจอร์สวยเพื่อตัวเองนะ ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น
คุณหมอหมายความว่ายังไงเหรอคะ
หมอจะบอกว่าความสวยที่หมอให้ไป มันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ใครที่ชอบเราเพราะว่าความสวยมันฉาบฉวยมากๆเลย คนที่เขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา เขาไม่คู่ควรกับเรานะคะ หมออยากให้ฟิวเจอร์กลับมามีความสุขอีกครั้ง
คุณหมอทำให้ฟิวเจอร์สวยขึ้น แล้วก็สอนให้ฟิวเจอร์เนี่ยเลือกคนที่ไม่ได้มาแบบฉาบฉวย เป็นคนที่รักและซื่อสัตย์กับฟิวเจอร์จริงๆ ทำให้ฟิวเจอร์เนี่ยเปิดใจที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยตอนนี้ชีวิตดีมาก ความรักก็ดีมาก ต้องขอบคุณคุณหมอมากจริงๆนะคะ
นึกได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามีเรื่องเมาส์กันอีกยาวเลย เดี๋ยวคลินิกปิดไปทานสุกี้กัน
ไปค่ะ ไปไปไป